สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันในหัวข้อหนึ่งที่สำคัญมาก และอาจเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนได้เลย หัวข้อนั้นคือ สร้างตัวตนใหม่ ด้วยความคิดใหม่ พลังใหม่ และเส้นทางใหม่ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองเงียบๆในใจนะครับว่า ชีวิตวันนี้เป็นชีวิตที่เราอยากใช้ไปอีก สิบ ปีจริงไหม รายได้วันนี้ถ้าไม่เปลี่ยนอะไรเลย จะพาเราไปถึงอิสรภาพได้หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุด ตัวเราในวันนี้คือคนแบบเดียวกับที่เราฝันอยากเป็นหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง ข่าวดีคือ คุณไม่ได้ผิดปกติครับ เพราะคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ยังใช้ชีวิตอยู่กับตัวตนเก่า แม้จะอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่วันนี้เราต้องมาคุยกัน เพราะผลลัพธ์ใหม่จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเรายังเป็นคนเดิม คิดแบบเดิม และเดินเส้นทางเดิม ตอนที่ หนึ่งทำไมคนจำนวนมากอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่เคยเปลี่ยนได้จริง หลายคนบอกว่าอยากรวยขึ้น อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีอิสระทางการเงิน แต่ลองดูชีวิตจริงนะครับ ตื่นเช้าแบบเดิม ใช้เวลาทั้งวันกับงานเดิม ใช้เงินแบบเดิม คิดแบบเดิม กลัวแบบเดิม แล้วก็หวังว่าอีก ห้า ปีอีก สิบ ปี ชีวิตจะดีขึ้นเอง ผมอยากบอกความจริงอย่างหนึ่งครับ ชีวิตจะไม่เปลี่ยนเพราะเวลา แต่จะเปลี่ยนเพราะตัวตนของเราเปลี่ยน ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ ถ้าวันนี้คุณหาเงินได้เดือนละ สองหมื่น บาท ใช้เงินหมดทุกเดือน ไม่เคยออม ไม่เคยลงทุน ผ่านไป สิบ ปี ถ้าคุณยังเป็นคนแบบเดิม รายได้แบบเดิม วินัยแบบเดิม คำถามคือชีวิตจะต่างจากวันนี้แค่ไหน คำตอบคือ แทบไม่ต่างเลยครับ เพราะปัญหาไม่ใช่เรื่องเงิน แต่คือตัวตนของคนหาเงิน ตอนที่ สอง ตัวตนคืออะไร และมันกำหนดชีวิตเราอย่างไร คำว่าตัวตนไม่ใช่ชื่อ ไม่ใช่อายุ และไม่ใช่อาชีพ แต่ตัวตนคือ วิธีคิด ความเชื่อ มาตรฐานชีวิตที่เรายอมรับ สิ่งที่เราคิดว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ คนสองคนเงินเดือนเท่ากัน เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท คนแรกคิดว่าเงินแค่นี้จะเอาอะไรไปลงทุนได้ เอาแค่ให้พอใช้ก็เหนื่อยแล้ว อีกคนคิดว่าเงินเดือนเท่านี้แหละ ยิ่งต้องเริ่มออม เริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้ ผ่านไป สิบ ปี ใครจะมีชีวิตที่ต่างออกไป คำตอบไม่ได้อยู่ที่เงินเดือนครับ แต่อยู่ที่ตัวตนข้างใน ตอนที่ สาม ขั้นแรกต้องสร้างความคิดใหม่ หรือ new mindset ถ้าอยากเปลี่ยนตัวตนใหม่ สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนคือความคิด ความคิดเดิมๆที่ฉุดชีวิตไว้ เช่น ฉันไม่เก่งเรื่องเงิน ฉันไม่เหมาะกับการลงทุน คนรวยเขาโชคดี เริ่มตอนนี้สายไปแล้ว ผมอยากให้ทุกคนจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจนะครับ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดว่าเราเป็น แต่เราจะกลายเป็นอย่างที่เราคิดซ้ำๆทุกวัน ตัวอย่างนะครับ ถ้าทุกวันคุณคิดว่า ฉันไม่มีทางรวยได้หรอก สมองจะหาหลักฐานมายืนยันให้คุณทันที แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดใหม่เป็น ฉันอาจยังไม่เก่ง แต่ฉันเรียนรู้ได้ โลกทั้งใบจะเริ่มเปิดทางเลือกใหม่ให้คุณ ความคิดใหม่ที่คนสร้างตัวตนใหม่ต้องมีเช่น ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์รายได้เพิ่มได้ถ้าคุณค่าในตัวฉันเพิ่ม ความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครเอาไปได้ เริ่มเล็กได้แต่ต้องเริ่มจริง ตอนที่ สี่ ขั้นต่อมาต้องสร้างพลังใหม่ หรือ New Energy หลายคนมีความรู้แต่ไม่มีพลัง รู้ว่าควรออม รู้ว่าควรลงทุน รู้ว่าควรพัฒนาตัวเอง แต่ไม่ทำ เพราะอะไรครับ เพราะพลังชีวิตหมดไปกับเรื่องเดิมๆ เสพข่าวลบ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อยู่กับคนที่บ่นทั้งวัน ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า พลังชีวิตของคุณคือเชื้อเพลิงของอนาคตคุณ ถ้าพลังคุณต่ำ ต่อให้มีโอกาสดีแค่ไหน คุณก็ไม่มีแรงคว้ามันไว้ วิธีสร้างพลังใหม่แบบง่ายๆ เช่น เริ่มวันด้วยสิ่งที่ให้พลัง อ่าน ฟัง คลิปดีๆ ลดเวลาคนที่ดูดพลัง ดูแลร่างกาย เพราะร่างกายคือบ้านของความฝัน ตอนที่ ห้า ขั้นสุดท้ายต้องรู้จักสร้างเส้นทางใหม่ ความคิดใหม่และพลังใหม่จะไร้ค่า ถ้าเรายังเดินเส้นทางเดิม เส้นทางเดิมเช่น ทำงานอย่างเดียว ไม่สร้างทรัพย์สิน ใช้เงินก่อน ออมทีหลัง ซึ่งไม่เคยเหลือ รอให้พร้อมก่อนเริ่ม เส้นทางใหม่อาจไม่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องต่าง เช่น ออมก่อนใช้แม้เดือนละ ห้าร้อย บาท เริ่มลงทุนแบบ ดี ซี เอ ใช้เวลาว่างสร้างรายได้เสริม จำไว้นะครับ เส้นทางใหม่ไม่จำเป็นต้องเร็ว แต่ต้องพาเราไปทิศทางที่ถูก ตอนที่ หก ตัวอย่างชีวิตจริง จากคนธรรมดาสู่ตัวตนใหม่ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ พนักงานเงินเดือน หมื่นแปดพัน บาท ไม่มีเงินเก็บ วันหนึ่งเขาไม่ได้เปลี่ยนงาน แต่เปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนความคิดจากไม่พอเป็นจัดการได้ เปลี่ยนพลังจากดูซีรีส์ทุกคืน เป็นอ่านหนังสือวันละ ยี่สิบ นาที เปลี่ยนเส้นทางจากใช้เงินหมด เป็นออมและลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาท ผ่านไป สิบ ปี เงินลงทุนอาจไม่ได้ทำให้เขารวยทันที แต่ตัวตนเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และตัวตนใหม่นี่แหละครับ จะพาเขาไปไกลกว่าที่คิด บทสรุป วันนี้คือวันเริ่มต้นของตัวตนใหม่ ก่อนจบผมอยากฝากประโยคนึงให้ทุกคนครับ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าวานนี้ แค่ไม่ต้องเป็นคนเดิมของเมื่อวาน ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนความคิดดีขึ้นนิดเดียว พลังชีวิตสูงขึ้นนิดเดียว เส้นทางชีวิตชัดขึ้นนิดเดียว อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ จำไว้นะครับ ตัวตนใหม่ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการตัดสินใจในวันที่ไม่มีใครเห็น ขอให้วันนี้เป็นวันแรกของตัวตนใหม่ของคุณครับ ขอบคุณครับ